สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของ SET นั้นก็บวกขึ้นมาตามตลาดของโลกนะครับ ก็ดาวโจนส์ก็บวกไป สามร้อย กว่าจุดนะครับ SET ก็เลยต้องบวกตามขึ้นมา
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
เช้าบวกไป สิบ จุด ตอนบ่ายบวกมา ยี่สิบสอง จุดนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นมาทีเดียว สถานการณ์ของตัวอื่นนั้น ราคาน้ำมันก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ราคาทองคำก็ย่อลงมาเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าเงินทุนนั้นก็ไหลกลับเข้ามาที่เพราะนั้นราคาทองก็เลยมีการย่อตัวนะครับ เช่นเดียวกันกับค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราจะไปสแกนหุ้นกันนะครับ ว่าเราจะดูว่าจังหวะของ ราคาหุ้นน้อยๆคือต่ำกว่าบาท แต่ว่าในในการต่ำกว่าบาทเนี่ย จะมี EPS ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้น ทำได้ดีที่สุดคือตัวไหนนะครับ EPS นี่ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้น เราก็จะสแกนนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่ง บาทนะครับ โดยสแกนจากตลาด SET กับตลาด เอ็ม เอ ไอ ทั้งสองตลาดเลยนะครับ กด Run Scan ขึ้นมานะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วก็กด Save กด Run Scan ก็จะได้ตัวที่มี EPS เยอะที่สุดก็คือ TCC นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เราก็มาดูราคาของ TCC เป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ เพื่อดูจังหวะของเขา แล้วเราก็ ดูนะครับว่าจังหวะของเขาก็คือว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะครับราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น อยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ราคา สัมพันธ์กับเวลานะครับ ไปทางขวามือเป็นแบบ infinity แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุด เมื่อราคาเข้ามาอยู่ในจุดต่ำสุด มันก็จะถูกผลักขึ้นไปอยู่สูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วเมื่ออยู่สูงสุดโดยอัตโนมัติ มันก็จะถูกผลักลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ สวิงเป็นเช่นนี้ไปทางขวามือเป็นแบบ infinity นะครับ จากแบบนี้นะครับเรามีไอเดียของการเดินเดินดูราคาของราคาขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบนะครับแต่ละจุดกันนะครับ โดยตอนนี้นะครับราคาสูงสุดเรียบร้อยก็คือเอาตัวนี้ราคา ราคาตัวนี้เข้ามาต่ำสุดเรียบร้อยเข้ามาสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็ลงต่ำสุดเรียบร้อย ทีนี้ก็จะไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก็คือเขาก็จะ sideway แบบนี้ ก็จะเป็นจากจังหวะนี้ก็คือว่าสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด สวิงเป็นอย่างนี้ไปเช่นเดียวไปตลอดนะครับ โดยนะครับ ยึดเส้น สองร้อย วันนะครับ ถ้าเกิดสามารถที่จะสวิงกลับขึ้นไป แต่ประเด็นก็คือว่าการขึ้นไปของเขานี่ก็คือเราจะทำกำไรของ TCC ใช่ไหมครับ เพราะว่ามี อี พี EPS สูงเนี่ยราคาตัวราคาก็จะค่อยๆ ถีบตัวขึ้นไปที่ด้านบน ของ linear regression นะครับเมื่อถีบขึ้นมาด้านบนเสร็จเขาต้อง sideway อยู่แถวๆนี้ เพื่อเปลี่ยนทิศทาง linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เพื่อให้เปลี่ยน ให้ขึ้นเหนือยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับตอนนี้คือถือว่าเป็นจังหวะต้นเทรนของการเข้าทำกำไรนะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมด นอกจากว่าท่านจะเห็นพ้องนะครับแล้วค่อย ค่อยค่อยเก็งกำไรนะครับมี volume เข้านะครับนะครับมี volume เข้าทยอยเข้าเล็กน้อย มี RSI ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปที่ overbought คือ เจ็ดสิบ MACD ก็ชี้ขึ้นนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero ก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปที่เส้น zero ก็หมายความว่าตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะเริ่มต้นของการเข้าทำกำไรนะครับ โดยนะครับแท่งเทียนก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีราคาเปิดเหนือขึ้นมา ถ้ามี volume เข้ามานะครับของ TCC ครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่เราจะดูแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าห้า คือเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนั้น ก็ตอนนี้ก็ถ้าเกิดท่านอยากจะลองเก็งกำไรก็ลองเข้าดูนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆดีกลับขึ้นไป นี้เราก็มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ถึงจังหวะของการค่อยๆเคลื่อนตัวของราคา หลังจากที่ราคาลงมาต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ ก็จะค่อยๆคืนตัวนะครับ แม้ว่าตัวนี้จะมีการทำ new low แล้วก็จะต้องมี new low ถัดไป แต่ว่าถ้าเกิดว่า ราคายังคง sideway ออกมาด้านข้างต่อไปราคามันก็จะเป็นการกลับตัวก็คือจุดคือจบจบขึ้นลูกที่ห้านะครับ คือขาลงทีนี้ก็จะเป็นขาขึ้นนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ได้รับทราบนะต่อมานะครับตัวที่ สอง ก็คือ AKR นะครับ AKR ก็ ดูแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะที่จะพุ่งทะยานทะยานขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปดครับแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทกว่าๆไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นไปได้ เพราะว่า ตอนนี้ราคาพยายามยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แต่ว่าราคาตอนนี้ก็คืออยู่เหนือกว่าเส้นสองร้อยวัน ก็คือราคายืนเหนือเส้นสองร้อยวัน ก็เป็นจังหวะที่ sideway up ขึ้นไป เรามาดูนะครับ MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ RSI นั้นอยู่ที่ ห้าสิบสอง ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึงตรงนี้บริเวณอยู่แถวด้านบนสุดของ Linear Regression ก็น่าจะเป็น Overbought เจ็ดสิบ พอดีนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาที่ด้านบน จากที่เราให้ดูภาพนะครับของอการเดินทางของราคานะครับ อยู่ในกรอบของ Linear Regression สูงสุดต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเขาก็จะไปที่สูงสุด สูงสุดคือตรงนี้แล้วก็ ลงมาต่ำสุดแล้วก็จะขึ้นกลับขึ้นไปที่สูงสุดแบบนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น มี volume เข้านะครับ volume ค่อยๆทยอยเข้า เพราะว่า เข้าใจว่า AKR นั้นได้รับทราบแล้วว่าไตรมาสที่ สี่ ล่าสุดนั้น มีกำไรสุทธิของราคาหุ้นนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ พวกนี้ก็เป็นจังหวะแนวโน้มที่ดีนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ IRCP นะครับ IRCP ก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ เราก็พยายามยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วเสร็จแล้ว Bollinger Band เขาก็บีบเข้ามากันนะครับ Bollinger Band นี่คือเขาบีบเข้ามากัน นั่นเป็นจังหวะบอกว่านะครับ ราคาเป็นเหมือนต้นเทรนนะครับ คือเขาบีบเข้ามากันบีบเข้ามากัน แล้วถ้าเกิดว่าราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ ดีดขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ชนครั้งที่ หนึ่ง มันอาจจะไม่ผ่านก็ย่อลงมาก่อน แล้วก็ sideway ชนครั้งที่ สอง เพื่อพุ่งทะลุนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ส่วนท่านนักทุนจะเชื่อหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ลองจับตาดูตัวนี้นะครับ IRCP จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ได้หรือเปล่านะเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก indicator ตรงนี้ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กำลังจะไปถึง Overbought ได้คือ เจ็ดสิบ แล้วก็มีมี volume เข้านะครับ ทั้งภายนอกภายใน ถือว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ จากลักษณะนี้ก็คือต้องทำกำไรแน่นอนขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ในที่สุดนะครับ เพราะราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง บาท นี้เราก็เรียนให้ท่านทราบตัวที่ สาม ถัดมานะครับตัวที่ สี่ ก็คือชีวา ชีวาก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มาที่จุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ชนเส้นสองร้อยวันก็ย่อลงไป แล้วก็จะค่อยๆขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสามารถมีแรงมี power พอก็จะสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดเก้า ก็เป็นไปได้นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงต่ำกว่าเส้น zero ก็พยายามที่จะขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แค่ขอให้มี volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไป ถัดมาอีกตัวนะครับ Nation นะครับ ตัวนี้ถือว่าการกลับ การกลับฟื้นตัวขึ้นมาทำกำไรของเขานะครับ ในตัวนี้เราจะบอกว่าตัว Nation ก็อาจจะเป็นตัวม้ามืดที่จะทำกำไรให้กับท่านนักทุนก็เป็นไปได้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น้อยมากๆนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าเก็งกำไรได้สบายๆ เพราะราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า เราจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กำไรก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นต้นเทรนแล้วก็เขาก็ sideway มานานนะครับ ถ้า sideway มาประมาณสัก สาม เดือนราคาจะพุ่งขึ้นไปหนึ่งครั้ง ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าราคาจะ ดีดขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าดูตรงนี้ก็คือจะเห็นว่ามี EPS ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ถือว่า Nation นั้นปีที่แล้วนั้นขาดทุนนะครับแต่ว่าปีนี้เขาพลิกกำไรมาทำกำไรได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน View Code นะครับเราก็ไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ของเขานะครับตอนนี้นะครับ Nation นั้นก็มี Buy Volume อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสองหก นะครับถือว่ากำลังน่าสนใจทีเดียวนะครับแม้ว่าตัวนี้จะมีเขาเรียกอะไรนะครับมี Cat Balance นะครับมีการติดการควบคุมการซื้อขายนะครับแต่ว่าให้เราเข้ามาดูตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับคือบทสรุปการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ จะเห็นว่าเขาพลิกกลับมาทำกำไรนะครับตัวนี้หุ้น อย่างที่แอดมินเคยเรียนให้ท่านทราบไปแล้วหลายครั้งนะครับว่า ถ้าหุ้นพลิกกลับมาทำกำไรราคามันจะพุ่งขึ้นมานะครับตัวนี้ให้จับตาดู Nation Group นะครับให้ดีนะครับว่าราคาก็จะพลิก แล้วก็พุ่งขึ้นมาดูได้จากว่าปีหกสี่นั้นเขาขาดทุนอยู่แสนแสนหนึ่งนะครับ ปีหกห้านั้นทำกำไรกลับฟื้นขึ้นขึ้นมาถึง สามแสน แสดงว่า Nation Group นั้นมีการดำเนินงานออกมาได้อย่างสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาจะต้องไม่อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แน่นอนนะครับ อาจจะไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ว่าอาจจะไปได้ คือคือมันต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับตอนนี้ราคาก็ยัง อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมาะสมที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับเข้าไปดูในไฮไลท์ของเขานะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ตัว Nation นี่นะครับก็สามเดือนที่ผ่านมาเขาเสมอตัวไม่บวกไม่ลบนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นลบไป เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมี พี อี น้อยนะครับเพียง สามจุดสองศูนย์ นะครับ ยิวไม่มีนะครับแล้วก็ ดี พี เอส คือการปันผลก็ไม่มีแต่ว่าอาจจะมีมาในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเพิ่งทำกำไรได้นะครับในไตรมาส ของของปีหก หกห้านะครับแล้วเดี๋ยวของปีหกหกนี่ก็จะประกาศผลของไตรมาสในสิ้นสามสิบเอ็ดมีนาคมก็ของไตรมาสแรกนะครับหลายๆตัวก็จะออกประกาศออกมาเพราะฉะนั้นตัว Nation ก็เข้าใจว่าในจังหวะช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เข้าเก็งกำไรนะครับเพราะว่าจังหวะของ Nation ก็จะ sideway พุ่งทะลุกลับขึ้นมาเพราะว่าเขาทำกำไรเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอาทิตย์นี้เขาบวกแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในถัดถัดไปก็น่าจะบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นราคาของ Nation ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เราก็ดูเอาไว้นะครับว่ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับของ Nation นะครับ เป็นหุ้นตัวที่ห้าที่เราแนะนำใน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 ครั้งนี้นะครับถ้าเราใส่ indicator เข้าไปนะครับเพื่อดูว่า Nation จะมีโอกาสไปที่เท่าไหร่ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปดนะมีโอกาสที่กำลังจะขึ้นไปที่ ห้าสิบ หกสิบ ถ้า ห้าสิบ เมื่อไหร่ราคาจะพุ่งกระโจนขึ้นไปนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่ ห้าสิบ นะครับ มันก็จะปลดล็อก หนึ่งตำแหน่งว่าเออโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นนั้นมีโอกาสที่สูง แล้วก็น่าจะไปชนเส้นสองร้อยวันคือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ได้ในที่สุดนะครับน่าจะรอดูนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังชี้ขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ารอแค่วอลลุ่มเข้ามานะครับ โดยที่ตอนนี้นั้น volume ยังไม่เข้าเนื่องจากว่ามี cash balance มีตัว C อยู่กับอยู่กับตัว Nation นี่นะครับไม่เป็นไรนะครับก็รอแค่มี volume เข้ามานะครับถ้าปลด cash balance ได้เมื่อไหร่ ก็น่าจะมีโอกาสราคาพุ่งทะลุขึ้นไปที่ อาจจะทะลุ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งถือว่าถ้าเกิดขึ้นไปได้ขนาดนี้ก็ อาจจะมีโอกาสทะลุเหมือนเดิมคือขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดสองหก ทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป ก็ถือว่าจังหวะของการทำงานทำกำไรของ Nation นั้นสวยงามนะครับ น่าจะมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไป ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะ สนใจหรือเปล่านะครับ ราคาน้อย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นี่สุดยอดเลยนะครับ ถ้าเกิดทิ้งเงินเอาไว้ตรงนี้ แล้วเข้า sideway มาด้านข้างถือว่าใกล้จะ สาม เดือน สี่ เดือนแล้วนะหมายความว่า รออีกนิดเดียวราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับก็รอแค่ ผลประกอบการของปีของไตรมาสแรกของปีนี้นะครับว่าออกมาดีราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป ก็เอาใจช่วยเนชั่นนะครับท่านนักลงทุนครับ สรุปก็คือเราแนะนำวิธีการวิเคราะห์ หาหุ้นต่างๆ ถ้าเราเอาจุด ที่เป็นสำคัญจุดแข็งอีกตัวหนึ่งก็คือตัว EPS นะครับมาให้ท่านดู แล้วก็มาลองดูว่าจะเข้าทำกำไรได้อย่างไรนะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับใช้สติพิจารณาดูเยอะๆนะครับ อย่าเชื่ออย่าไปเคลิ้มตามเรานะครับ อย่าไปเคลิ้มตาม channel นะครับว่า ทำอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้เราบอกให้กำเก็งกำไรแบบนั้น ท่านต้องพิจารณาด้วยความจริงของตัวท่านเอง เราก็ดูว่ามีโอกาสที่จะทำไปได้ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า เราก็หาเหตุผลต่างๆนานามา เพื่อดูจุดการกลับตัวของราคาต่างๆ ว่าจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบไหม ถ้าเกิดมันมีโอกาสที่เป็นไปได้ก็จะเป็นกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับด้วยความเคารพนะครับ ถ้าจะเชื่อกันมันต้องมี เขาเรียกเลยนะครับ ต้องช่วยกันคิดนะครับว่าไม่ไม่ใช่มาฟังเราอย่างเดียว ท่านต้องคิดไปด้วย ก็ฝากไปด้วยความเคารพครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถูกใจ แล้วก็กดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ฝากสมัครสมาชิก ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดท่านทำกำไรอย่างเช่นทำกำไรเนชั่นไปได้สัก สาม ล้านกว่านะครับ ก็เอาเศษเศษของเงินของท่านคือมันจะเป็น สาม ล้าน สามสิบเก้า บาทหรือ ห้าสิบเก้า บาท ก็เอาเศษ ห้าสิบเก้า บาทนั้นมาสมัครเป็นสมาชิกของช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีทำกำไรให้ได้เป็น สิบ สิบ ล้านเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ